ตำแตงกุ้งสดกลับมาอีกแล้วครับพี่น้อง อันดับแรกตำบักพริกครับ ใส่กระเทียมลงไปเล็กน้อย หลังจากตำบักพริกเสร็จครับ ใส่แตงลงไป วันนี้สิมาตำแตงกุ้งสดครับพี่น้อง นี่รอชมผลงานตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปใส่มะเขือเทศลงไปพี่น้อง ของกินประจำบ้านครับ เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใส่มะเขือเล่น มะเขือส้มพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่น้ำมะนาวลงไป ตามด้วยผงชูรสครับพี่น้อง ตามชอบ มักนัวหลายก็ใส่หลายครับ ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ขาดบ่ได้น้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่หมดตัวไปเลย นัวๆ ครับวันนี้ มาจากทัพพี แล้วก็สิแซ่บ มาเลยครับพี่น้อง วันนี้ตำแตงกุ้งสด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปใส่หัวกุ้งสดลงไป นี่คนครับ ตำบ่ได้ เดี๋ยวมันสิเละ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟวันนี้ ตำแตงกุ้งสด พร้อมรับประทานแล้วครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง